สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM อัปเดตกับลูกปาสิบโปไทยค่ะและในวันนี้นะคะลูกปาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะจะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ็นอีกหนึ่งนักธุรกิจไฟแรงค้างฟ้าและไลฟ์โค้ชชื่อดังที่มาหยุดพัฒนาและเดินหน้าต่อย,ยอดการทำธุรกิจอยู่ตลอดเวลาสำหรับครูสิตาหรือคุณพัชสิตาศักดิริธนากุลกับความสำเร็จล่าสุดด้านการทำธุรกิจโรงงานผลิตสกินแคร์และอาหารเสริมภายใต้ชื่อแบรนด์บริษัท เ l ลเวิร์ลอินเตอร์เนชนจำกัดที่ช่วยส่งเสริมให้แพลตฟอร์ม TSW Interglow เติบโตอย่างมั่นคงและสร้างคนให้สำเร็จไปทั่วโลกการันตีด้วยรางวัลระดับเอเชียจากสมาคมพัฒนาศิลปาชีพและสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ World Class Award 2022โดยครูสีตาได้เดินทางเข้ารับรางวัลไปเมื่อวันที่30สิงหาคมที่ผ่านมาณศูนย์นประชุมวายุพักศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครค่ะ ก็รู้สึกถึงความเชื่อมั่นเนาะแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้เราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งกับโรงงานผลิตสกินแคร์อาหารเสริมเมตินโคเรียแล้วก็เมตินไทยแลนด์นะคะปกติมารับในานามของการสร้างตัวแทนแต่ว่าวันนี้มารับในาน,ใน,านามของโรงงานผลิตก็รู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือรู้สึกว่าคนของเราก็พร้อมที่จะเติบโตไปมากยิ่งขึ้นเมนเนันจริงๆโรงงานผลิตเนี่ยเนื่องจากว่าแฟนเป็นโรงงานผลิตอยู่แล้วนะคะมาก็ปีนี้ปีที่6เข้าปีที่7แล้วนะคะกำลังจะเข้าปีที่7แล้วก็ จริงๆแล้วเราก็ได้ขยายลายผลิตกันเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะการคิดสูตรพิเศษที่สาหรับลูกค้าของเราและที่สาคัญประสบการณ์ของเราค่ะคือประสบการณ์การเป็นตัวแทนมาก่อนและก็เป็นเจ้าของแบรนด์มาก่อนดังนั้นเราจะค่อนข้างที่จะช่วยเหลือคนที่มาผลิตแบรนด์กับเราให้เติบโตได้ง่ายมากกว่าปกตินะคะดังนั้นรวันนี้ก็น่าจะทําให้คนทุกคนทั่วเอเชียนะคะได้เลือกประเทศไทยเป็นฐานทัพในการผลิตแบรนด์มากยิ่งขึ้นคะ่ะเป็นสกินแคร์อาหารเสริมเม็ดอินโกเรียแล้วก็เม็ดอินไทยแลนด์ขึ้นอยู่กับลูกค้าอยากได้เม็ดอินเคารียเนี่ยเรามีพ นะคะก็ลูกค้าสั่งผลิตอะไรก็ได้นะคะเกี่ยวกับสกินแคร์อาหารเสริมได้หมดเลยส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีพาร์ทเนอร์ค่อนข้างเยอะเนี่ยกำลังการผลิตนี่ไม่ไม่ได้มีส่วน ในการจำกัดเลยนะเรียกว่าได้เต็มที่นะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้อยากให้ลูกค้าที่เข้ามาผลิตกับเราเนี่ยเน้นเรื่องลายการผลิตที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าต้องผลิตบอลลุ่มเยอะเท่านั้นถึงจะได้ถูกแต่เราเน้นคุณภาพมากกว่าและทําให้ลูกค้าได้เติบโตเราเน้นสร้างแบรนด์ให้เขาเติบโตจรงิงๆเนี่ยคือระยะยาวค่ะเราไม่อยากได้ลูกค้าแค่ครั้งเดียวแล้วลงตุ้มแล้วลูกค้าเจ๊งอย่างเงี้ยแต่เราอยากให้ลูกค้าเติบโตไปร่วมกันกับเราเนันเองค่ะ ลูกค้าสามารถซื้อสูตรลิขสิทธิ์ได้เลยสมมติว่าเรามีงานวิจัยออกมาตัวหนึ่งที่ไม่สามารถมีสารสกัดที่อื่นทําได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็มีทีมวิจัยคนขาจากเมดอินเกาหลนะที่ประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยนะคะลูกค้าก็จะได้สูตรลิขสิทธิ์นั้นไปเลยโดยเราเนี่ยมีการเซ็นสัญญานะคะเพื่อไม่ให้ลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดความมิตกกังวลเนาะว่าเอ๊ะ hey, จันจะ ได้ส่วนนี้จริงๆหรือเปล่าเราเซนให้เลยว่าเป็นของคุณคนเดียวอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นและที่สำคัญเราอยากจะช่วยให้ลูกค้าทุกคนเติบโตเราไม่ได้อยากได้เงินคุณนะคะเพียงอย่างเดียวเนาะเงินเป็นส่วนประกอบที่เราควรจะได้อยู่แล้วล่ะแต่คนสําคัญคือเราอยากให้ลูกค้าเติบโตได้จริงๆและลูกค้าจะได้ไปช่วยคนได้จริงๆนะกับการสร้างผริบทนี้ เริ่มต้นหลักพันก็สามารถที่จะสร้างแบรนด์ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยเลือกแพ็กเกจจิ้งแบบไหนจริงหมื่นห้าเนี่ยก็เรียกว่าได้แพ็กเกจจิ้งที่เรียกว่าเจ้าของแบรนด์ได้แล้วนะคะขึ้นอยู่กับลูกค้าจริงๆว่าลูกค้าอยากได้ส่วนผสมแบบไหนนะคะว่า,าดีมากน้อยควรหันไหนเนอะ <S <S ความเข้มข้นบางคนเนี่ยใส่แค่หยิบมืออาสาสกัดเดียวกันแต่ใส่แค่ปลายนิ้วเนี่ยมันก็ถูกลงแต่ถ้าใส่แบบโอบปรประมาณเป็นกิโลเงี้ยก็ราคาแพงนะขึ้นอยู่กับลูกค้าเป็นคนเลือกส่วนผสมแล้วก็สาส ช่วยมากเลยค่ะเพราะว่าเรามาจากประสบการณ์อยู่แล้วเราไม่ได้เติบโตจากการที่ที่เรามาดีก็มีมีโรงงานผลิตเลยปกติเนี่ยเราก็เดินก็ไปที่โรงงานผลิตแบรนด์นี่แหละคะ่ะแต่ว่าพอเราเริ่มเติบโตมากขึ้นเนี่ยเรารู้เลยว่าคนที่เป็นคําว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเจ็บมาเยอะแลวกับคาว่าเจ้าของแบรนด์แล้วก็คนสุดท้ายตายนางคนสุดท้ายหมดเงินนะเราเลยจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับเจ้าของแบรนด์ก่อนมีการพูดคุยก่อนการผลิตทุกเจ้านะคะจะไม่ให้ลูกค้าจ่ายเงินก่อนแต่คุยก่อนที่พร้อมไหมที่จะเติบโตจริงๆนะกับการสร้างธุรกิจขอองงตัวี่เ สำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถถามได้ที่ไลน์ t s w i n t e r c o ภาษาอังกฤษนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปานาปมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว,ว่าครบรถครบทุกเรื่องจริงๆเลยละคะ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM อัปเดตเลยละคะ่ะสำหรับวันนี้ลูกปาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคะ่ะ